สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวพิจิกทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาต่อกันกับดวงความรักให้กับชาวพิจิกในช่วงเดือนกันยายนนะคะมา ท่าทางจะไม่ค่อยถนัดนะคะ เพราะว่าวันนี้พื้นที่มีจำกัดนะเดี๋ยวเรามาดูกันที่คนโสดก่อนนะคะ สำหรับตัวตนของคนโสดนะ ในช่วงเดือน กันยาสำหรับเรื่องของความรักเพื่อนๆได้สองเหรียญนะคะ อืม สี่ ขออภัยค่ะ มันมองไม่ค่อยชัดกวางนั่งมุม มุม มุมสูงนะคะ สี่ เหรียญ แล้วก็ สามเหรียญ เป็นไพ่เหรียญทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับ เพื่อนๆชาวพิจิก ในช่วงเดือนกันยากวางรู้สึกว่าตัวเราคนโสดเราโฟกัสเรื่องเงินเรื่องทองอะ เอ่อ เราเก็บเงินเก็บทอง เป็นช่วงเวลาที่หลายๆคนเนี่ย น่าจะมีจ็อบมี หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราต้องจัดการกับเรื่องของเงิน ไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการเงินของตัวเอง การหารายได้เสริม หรือบางคนเนี่ย มันอารมณ์เหมือนชักหน้าไม่ถึงหลังด้วย แต่ก็รู้สึกว่า รายรับเราไม่ได้มีปัญหานะ แต่ปัญหาเราน่าจะมาจากรายจ่ายมากกว่า แล้วก็ ถามว่าเรายังมีความหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไหม มี แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้ในเรื่อง มันมีเรื่องอื่นในชีวิตอะที่มันดูแบบ มัน มัน มันดูมีความสำคัญแล้วก็จำเป็นมากกว่า มันก็เลยทำให้มิติของความรักเนี่ย เออ มันดูมีความสำคัญน้อยกว่านะคะ ไพ่ใบแรกได้ Hierophant นะ สำหรับชาวพิจิกในอดีตที่ผ่านมากวางมองว่าตัวเราอ่ะค่อนข้างที่จะมีแบบแผน มี มีความคาดหวังในใจที่ค่อนข้างชัดเจนว่าเรามีลักษณะความสัมพันธ์แบบไหนที่เราต้องการ แล้วน่าจะเป็นคนโสดมาสักพักหนึ่งแล้วนะ มัน มันมีความเบื่อเบื่อ มันเหมือนกับว่าคนที่เข้ามาก็ไม่ได้ถูกใจ ส่วนคนที่ถูกใจก็ยังไม่เข้ามา เพราะฉะนั้นถามว่าคนโสดชาวพิจิกก่อนหน้านี้เงียบเหงาไหม ก็มองว่าไม่ได้เงียบเหงาเพียงแต่ว่า มันยังไม่ได้ดั่งใจ ยังไม่ได้อย่างที่ต้องการมากกว่า ทีนี้ในช่วงเดือนกันยายนนะคะ ถามว่าจะเป็นอย่างไร กันยายนเนี่ยมีคนเข้ามาพูดคุยจ้อแจ๊นะ หลายคนน่ะจะมาจากทางออนไลน์ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างดูไกลหน่อย บางคนจะมีโอกาสได้สานสัมพันธ์กับคนที่มีอายุเด็กกว่า หรือเป็นเราก็ได้ที่มี ความเด็กกว่าเขา ทีนี้ถามว่าความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างไรบ้าง อืม กวางมองว่าโอกาสอะมันมี แต่เพียงแต่ว่าตอนเนี้ย อาจจะเป็นเขาหรือเปล่าที่ คนคนนี้เขาอาจจะ ยังมีข้อผูกมัดมี มีพันธนาการบางอย่าง หรือมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องจัดการในชีวิตก่อน เพราะฉะนั้นถามว่าลักษณะความสัมพันธ์ของคนโสดในช่วงเดือนกันยา มี มีโอกาสได้พูดคุยสื่อสารกับใครบางคน ซึ่งมีโอกาสมากๆที่จะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้ แต่ในช่วงเดือนกันยาน่ะ มันอาจจะยังไม่ได้สามารถที่จะชัดเจนหรือว่า ดู มีเห็นความเป็นไปได้มากสักเท่าไหร่ คือลึกๆเรารู้สึกได้ว่าคนเนี้ย น่าจะเป็นคนในแบบที่เราต้องการ เป็นคนรักครอบครัว เป็นคนที่ต้องการสร้างความมั่นคงในชีวิต เป็นคนที่อยากมีความสัมพันธ์ระยะยาว แต่ณตอนนี้มันน่าจะยังมีอะไรบางอย่างที่มันยังไม่สามารถลงตัวได้ ยังมีเรื่องของภาระผูกพันหรือบางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องจัดการ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้เนี่ยตอนนี้มันเลยเหมือนถูกปิดตาไว้ มีโอกาสแต่ยังไม่สามารถพัฒนาได้ ตัวเราก็มีความเบื่อๆเหมือนกันว่า เออ มันน่าสนใจนะ แต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น เราได้มีโอกาสไปพูดคุย พบปะรู้จักกับคนคนหนึ่งที่เขาอาจจะมีแฟนอยู่ มีความระหองระแหงกัน หรือว่าเลิกกับแฟนไปแล้ว แต่มันยังเลิกไม่ขาด หรือเป็นคนที่แต่งงานแล้วมีครอบมีครัวแล้ว เพราะมีสัญญาณขึ้น แต่เขายัง ยังมีการจัดการ กับ เขาเรียกดีอะ กับความสัมพันธ์เก่าๆของเขายังไม่หมด อาจจะยังมีในเรื่องของข้อกฎหมาย มีในเรื่องของการขึ้นโรงขึ้นศาล หรือ การแบ่งทรัพย์สมบัติอะไรประมาณนี้ มันก็เลยทำให้ เอ่อ ลักษณะความสัมพันธ์ของคนโสดชาวพิจิก ดูยังไม่สามารถพัฒนาอะไรได้ แต่ก็ไม่เงียบเหงานะคะ ดู ดู ก็คือเขาเรียกว่าดีอะ ก็มีอะไรเข้ามาให้เรารู้สึกว่าได้ชุ่มชื่นหัวใจ อู้ แต่ในอนาคตเนี่ย โอ้ สัญญาณดีมาก สำหรับใครที่ถ้ามีโอกาสได้พูดคุยเนี่ย ก็รู้สึกว่า จากการที่มันได้เริ่มรู้จักกัน มันจะมีความจริงใจกันมากขึ้น คนคนนี้คนที่ คนที่เราได้ไปรู้จักใหม่ๆเนี่ย มันจะได้มีความรู้สึกที่จริงใจ มั่นคง ดูชัดเจนมากขึ้น ต่อให้มันจะได้เพิ่งเริ่มความสัมพันธ์ แต่คนคนนี้ เป็นสองถ้วยของเรานะ สองถ้วยก็คือ เป็นคนที่จะสามารถพัฒนากันได้ ชัดเจนอะ เออ แล้วก็แบบดู ไปได้ในระยะยาว อืม ทีนี้ มันจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆเกิดขึ้น แต่น่าจะยังไม่ใช่ในช่วงเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ เพราะฉะนั้นสำหรับชาวพิจิกคนโสดก็ ปล่อยจอยไปก่อนนะฮะ ค่อยๆเรียนรู้กันไป ก็มองว่ามันมีโอกาสดีๆที่จะพัฒนาได้ อาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้เท่านั้นเอง เรามาดูกันต่อกับชาวพิจิกที่มีคนคุยนะฮะ ชาวพิจิกที่มีคนคุยเป็นอย่างไรบ้าง สถานการณ์ในอดีต อู้ ได้เด็กถือเหรียญอีกแล้วนะคะ เด็กถือเหรียญ Temperance นะคะ และ อืม เจ็ดไม้เท้า ความสัมพันธ์เนี้ย มันดูยังไม่ได้เข้มแข็งเข้มข้นมากนัก ถามว่ามีความรู้สึกที่ดีไหม มี เอ่อ มิตรภาพดีๆที่มอบให้กัน มีความจริงใจ ข้อดีของความสัมพันธ์นี้คือ มันดูมีความจริงใจ สิ่งที่พูด สิ่งที่สื่อสาร หรือว่าสิ่งที่แสดงออกเนี่ย มันค่อนข้างที่จะมาจากความรู้สึกจริงๆ อ่ะ มันไม่ได้เฟก มันไม่ได้ อ่ะ มันไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยว มันไม่ได้มีการหลอกลวงกัน แต่มันก็ยังเป็นลักษณะของการที่ประคับประคองกันไป ยังพยายามที่จะทำความเข้าใจเรียนรู้กัน แล้วก็ดูเหมือนว่ายังไม่ได้มีการเปิดใจกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันยังมี มันยังมีกำแพงในใจอยู่ระหว่างเราและเขา อืม ทีนี้ถามว่าลักษณะความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกันยาจะเป็นอย่างไร เจ็ดดาบ สิบเหรียญ แล้วก็ The World ถ้าในกรณีที่มีใครคนใดคนหนึ่ง เพราะว่ากวางมองเห็นว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันดูเหมือนว่ามันจะมีลักษณะที่ต้องประคับประคอง สมมุตินะ สมมุติเราได้ไปคุยกับคนที่ เขาอาจจะมีคนคุยหลายคน หรือเป็นคนที่เขามีความสัมพันธ์เดิมๆที่ยังไม่จบ เขาจะบอกเราตรงๆว่าเขาเป็นแบบไหน ที่กวางบอกว่ามันมีค่อนข้างที่จะมีความแบบจริงใจให้กัน เรารู้สถานการณ์กันและกันดี ก็มีความรู้สึกว่าในช่วงเดือนกันยา ถ้าใครที่อยู่ในสถานการณ์ที่ มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกหมายความว่าเราไปซ้อนเขาหรือเขาซ้อนเราต่อให้มันจะเป็นการซ้อนที่รู้กันอยู่แก่ใจ อย่างที่กวางบอกข้อดีมันคือ มันไม่ได้มีการหลอก เราไม่ได้ถูกหลอก และเขาก็ไม่ได้ถูกเราหลอก แต่มันน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ มันไม่ได้ถูกต้องสักเท่าไหร่นัก สำหรับบางคนนะคะ ถ้าใครที่ไม่ตรงก็เพื่อนๆคลาข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะ ก็มองว่าลักษณะความสัมพันธ์ที่กวางกำลังอ่านเนี่ย เหมือนเราและเขาเนี่ยรู้กันดีว่าสถานการณ์ของความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างไร แล้วก็มีความรู้สึกว่าในช่วงเดือนกันยา จะมีลักษณะของการตัดสินใจในการจบบางสิ่งเพื่อเริ่มต้นบางอย่าง อาจจะเป็นไปได้ถ้าเราคนซ้อนเขา เราอาจจะตัดสินใจจบความสัมพันธ์นี้เพื่อไปเริ่มต้นกับตัวเองใหม่ๆ หรือเขาอาจจะตัดสินใจจบความสัมพันธ์กับเขาเดิมๆแล้วมาเริ่มต้นกับเราก็ได้ หรือในทางตรงกันข้ามกันเราอาจจะจบจบความสัมพันธ์เดิมๆของเราที่มี เพื่อเริ่มต้นกับเขาก็ได้ หรือจบความสัมพันธ์นี้เพื่อกลับไปจริงจังกับความสัมพันธ์เดิม เพราะฉะนั้นมันได้หมดเพียงแต่ว่ามันจะมีลักษณะที่อะไรก็ตามที่มันดูไม่ถูกต้องตามครรลองของธรรม หรือเป็นสิ่งที่มันต้องมีการแอบแอบปิดบังซ่อนเร้น แต่อย่างที่กวางบอกมันเป็นการปิดบังที่ ฝั่งเราอะเรารู้สถานการณ์ดี อืม เพราะฉะนั้น ลักษณะของคนที่มีคนคุยจะเป็นประมาณนี้ ถามว่าในอนาคตเป็นอย่างไร เอ่อ หกเหรียญ สามไม้เท้า แล้วก็ The Fool คืออย่างที่กวางบอกเลยอะ อะไรก็ตามที่มันมีลักษณะของการแบ่งใจหรือว่า หรือว่ามีการแบ่งความสัมพันธ์กันอะ มันจะต้องมีการตัดสินใจเกิดขึ้น และมันจะได้มีบางสิ่งบางอย่างได้เริ่มต้นอย่างชัดเจน เหมือนการเริ่มใหม่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่รู้สึกว่าอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก แต่มันเป็นกลืนไม่เข้าคายไม่ออกที่เราค่อนข้างที่จะโอเค เพราะอะไร เพราะว่ามันไม่ได้หลอกลวงไง คืออย่างที่กวางบอกอย่างเช่นนะ เราต่างคนต่างมีแฟน ต่างคนต่างก็รู้สถานการณ์ของตัวเองดี และรู้สถานการณ์ของอีกคนหนึ่ง แต่มันก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านั้น เพราะฉะนั้น ถามว่าเรามีความสบายใจอยู่ครึ่งหนึ่งที่เราไม่ได้ถูกหลอก แต่อีกครึ่งหนึ่งก็คือมันดูเป็นไปได้ยากจังเลย อ๋อ เพราะฉะนั้นกวางรู้สึกได้ถึงอารมณ์ประมาณนั้น อ่ะ แต่เรามาดูชาวพิจิกที่มีคู่กันต่อนะคะ สำหรับชาวพิจิกที่มีคู่ อดีตที่ผ่านมาเนี่ยสถานการณ์เป็นอย่างไร สามเหรียญนะคะ คิงถือไม้เท้าและเดอะมูน ความสัมพันธ์เนี้ยมันมี passion ที่ดีต่อกัน มันมีแรงขับเคลื่อน มันมี มันยังมีความรู้สึกที่ ยังมีความเสน่หา ยังเรารู้สึกว่าทั้งเราและเขาเนี่ยเป็นคนในแบบที่โอเค มีเสน่ห์ดึงดูดซึ่งกันและกัน แล้วก็มีความเป็นทีมเดียวกัน อ่า มีการ support ซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน ถ้าใครที่อาจจะเป็นคนที่ทำงานด้วยกัน หรืออาจจะไม่ได้ทำงานด้วยกันก็ได้ แต่มันมีการ support ดูแลซึ่งกันและกันในเรื่องของแบบ อ่า เป็นที่ปรึกษาในเรื่องของการทำงานได้ หรือดูแล take care อย่างเช่นไปรับไปส่ง คือ support ให้แบบชีวิตประจำวันของเรา หรือว่าชีวิตในเรื่องของการงานเนี่ย มันดู flow มันดูดี มัน มันดูลื่นไหลอะ แต่ทีนี้ในความสัมพันธ์เนี้ย มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราตั้งข้อคำถามกับตัวเอง ว่ามันใช่จริงๆหรือเปล่า ก็รู้สึกว่ามันมีหลายๆอย่างที่ มันอาจจะเข้ากันไม่ได้ หรือ มีบางมิติที่เรารู้สึกว่ามันจะไปด้วยกันได้จริงๆหรือเปล่า หรือว่าเรามีคำถามแบบนั้นอยู่ในใจ เออ อยู่เสมอๆเลย ทีนี้ในช่วงเดือนกันยายน โอ้ หนึ่งเหรียญนะคะ ห้าไม้เท้าแล้วก็สิบถ้วย ความสัมพันธ์เนี้ยมันก็มันยังมีความตีกันนะ แต่มันเป็นการตีกันที่สุดท้ายแล้วอะ มันคือการพยายามที่จะ ที่จะหาจุดลงตัว แล้วก็สิ่งที่มันจะเข้าใจตรงกันให้ได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นถามว่าเดือนกันยายนเป็นอย่างไร กวางว่าสิ่งที่ มันเคยอึดอัดอยู่ในใจ สิ่งที่มันเป็นอะไรที่มันยังเข้ากันไม่ได้ มันจะยังมีการ discuss หรือว่าพูดคุยกันที่ค่อนข้างเข้มข้น ในบางจังหวะมันอาจจะรู้สึกแย่กันไปบ้าง ทำร้ายจิตใจกันไปบ้าง หรือมีข้อวิ เหมือนมี มีคำถกเถียงหรืออะไรแบบเนี้ย แต่สุดท้ายอ่ะ มันทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมั่นคง แล้วจากที่มันเคยมีคำถาม มัน มัน มันเคยมีความเปราะบางอยู่ในใจ มันจะมีความเข้มแข็งมากขึ้น มันมีความรู้สึกที่แน่นแฟ้นมากขึ้น รู้สึกว่า เฮ้ย ทุกๆการเถียงกัน ทุกๆการทะเลาะกัน มันทำให้เรายิ่งรักกันมากขึ้น มีความรู้สึกอบอุ่นเป็นครอบครัว เหนียวแน่น แน่นแฟ้นกันมากขึ้น สำหรับคนมีคู่สัญญาณดีมากๆ พลังงานในอนาคต โอ้โห เดอะซัน ตายแล้ว หกถ้วย โอเค ห้าถ้วย สิ่งอะไรก็ตามที่มันเคยเป็นความเสียใจ ถามว่ามันยังมีความหลงเหลืออยู่ในใจไหม ยังมี แต่มันคือเดอะซัน แต่ความสุขในความสัมพันธ์นี้มันมากกว่า แล้วเพื่อนๆจะไม่อยากแลกมันไป เพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นหกถ้วย มันคือคนของใจแล้วว่าตอนนี้มันบางคนอาจจะมีความคิดถึง อาจจะมีเรื่องของมีความจำเป็นที่จะต้องห่างกันในบางจังหวะ หรือว่ามันมีจังหวะที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลา แล้วมันทำให้รู้สึกว่าการมีกันและกันมันดีกว่าการไม่มี เพราะฉะนั้นสัญญาณของคนที่มีคู่มันจะดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ถามว่ามันจะราบเรียบแบบไม่ทะเลาะกันไหม ไม่ มันจะยังมีการไฟติ้ง มีการเถียงกัน มีการงอนกันอยู่เรื่อยๆในช่วงเดือนกันยา แต่เชื่อเถอะว่าในอนาคตมันจะดีขึ้นดีขึ้น แล้วความสุขที่มันมีในความสัมพันธ์เนี้ย มันจะมากจนทำให้เราเนี่ยมองข้ามความรู้สึกแย่ๆที่มันเคยเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ใต้สำรับเป็นสิบเหรียญ ทั้งสิบถ้วยสิบเหรียญเลย ความสัมพันธ์เนี้ย อย่างที่ก้องบอกว่าในด้านของความรู้สึกก็จะมั่นคงชัดเจนมากขึ้น ในด้านของความเป็นครอบเป็นครัว มันจะมีลักษณะของการอยากที่จะสร้างครอบครัวหรือว่าอยากสร้างความชัดเจนกันมากขึ้น เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับชาวพิจิกทั้งสามสถานะนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะ Subscribe ค่ะ กดกระดิ่งติดตามช่องกวางเอาไว้ด้วย มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ